ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราแนะนำน้องไอวี่สุดสวยของเรานะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมีหลายๆคนถามว่าเห็นต้นขาแบบนี้เหลาทั้งขาเลยเนี่ยใช้ระยะเวลาในการเหลาเนี่ยนานหรือเปล่าหมอจะได้เตรียมเวลาในการที่จะกะเวลาได้ถูกว่าจะต้องใช้ระยะเวลาที่อยู่กับหมอเนี่ยกี่ชั่วโมงนะคะจริงๆต้องบอกว่าเหลาต้นขาแบบนี้นะคะถ้าแบบว่าหมอไม่โอเอ คือแบบทำตั้งใจทำแบบรวดเร็วเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะคะแต่ว่าในขั้นตอนที่แบบมาพบหมอเนี่ยคืออยากจะบอกคุณลูกค้าว่าคือแบบไม่ต้องรีบคือเวลาที่มาเนี่ยอยากจะให้แบบเราอยู่ด้วยกันนานๆมากที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยระยะเวลาในการทำที่อยู่ในห้องเนี่ยใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงแต่กว่าที่จะเสร็จกว่าจะคุยกับหมอเนาะน้องไอวี่คือแบบก็คุยกันนานอ่ะคือต้องตอบทุกคำถามที่เราสงสัยกันก่อนว่าก่อนทำเป็นยังไงหลังการทำเป็นยังไงดูแลรักษาตัวเองยังไงคือก่อนที่เราจะเข้าเคสกันเนี่ยเราต้องมีการพูดคุย consult จน เรามั่นใจแล้วว่าโอเคได้รับทุกคำตอบจากหมอแล้วเราก็ค่อยจะเริ่มมา mark ตำแหน่งในส่วนที่เราต้องการที่จะทำแล้วก็ในขั้นตอนการทำเนี่ยหมอ เป็นคนใจเย็นค่ะก็คือจะค่อยๆทำค่อยๆเหลานะคะก็ไม่อยากให้คนไข้รีบร้อนอะไรพอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมีการมานั่งพูดคุยกันก่อนที่จะกลับบ้านก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะฉะนั้นเนี่ยวันที่จะมาพบคุณหมอลูกหนูหรือว่าตั้งใจที่จะมาดูดไขมันหรือมาปรึกษาอยากจะให้ plan เวลาไว้นานๆคือวันนั้นขอให้วันเป็น free day สำหรับคุณหมอลูกหนูโดยเฉพาะเลยวันนี้น้องไอวี่รีบไหม ไปรีบเนาะเตรียมตัวมาเรียบร้อยก็ตอนนี้เราก็ได้รับคำปรึกษา consult กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ mark ตำแหน่งแล้วเราก็พร้อมที่จะไปเข้าห้องแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูรูปสวยๆหรือว่าต้นขาก่อนที่จะทำแล้วก็หลังทำเดี๋ยวเราจะมีคลิป after มาฝากกันนะคะน้องไอวี่ขาขอดูนิดนึง ด้านอันนี้ด้านข้างเนาะขออนุญาตดูด้านหลังหน่อยค่ะ อันนี้ก็คือด้านหลังโชว์กันเป็นคลิปภาพสดให้ดูเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะอย่าลืมให้กำลังใจน้องไอวี่กันด้วยนะคะ
Preview.